ก็ฮ้อนอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ถึงว่าไข้ แหวกแหวก พับเพียบนะคะ โอ้โห เรียบร้อยมากเลยนะคะ <laughs> เรียบร้อยมาก โอ้โห ดีค่ะ ยินดี โอ้โห เสียงเนาะเอฟ้าใสนะคะ แบบว่า โอ้ย ส่งเสียง โอ้ คึกมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูอาการนะคะ น้องฟ้าใสนะคะ อือหือ ดูมิงมิงจะไปแย่ง แย่งยาน้ำแม่กินได้ได้ได้หรอนะมิง โอ้โห ส่งเสียงตลอดเลย ฟ้าใส ตอนนี้รถไถก็ได้กลับแล้วนะคะ <laughs> รถไถกลับแล้วก็เลยแบบอาการ ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะคะน้องมิ่ง เฮ้ยครับ โอ้โห สาวฟ้าใส เมื่อกี้รถไถมาก็เลยเป็นแบบเสียงเจี๊ยวจ้าวมากเลยนะคะ เสียงแบบ จะนอนไหมนี่ จะนอนไหมมิ่งครับ วันนี้ผมอยู่โรงเรียน อนุบาล ช้างโขลงนะคะ มานี่แล้วมิ่งแล้ว เดี๋ยวพอเป่าเอาน้ำเม็ดมาให้แล้วมิ่งแล้ว พอเป่าเอานมเม็ดมาให้แล้ว นี่ ขี้ดินไง ขี้ดินไงง่องเลยครับ ขี้ดินไงง่องเลย ไปหาแม่โม่น่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช้าปีเช้าปี พี่ปีครับพี่ปี โอ้ยพอเปาคือไปโดนแท้น้อน้องเม็ดผมได้กินง่ายบ่น้อครับ อุ้ยอุ้ยว่าแม่นม่วงติดตินั่น <laughs> เบิ่งเบิ่งมือแหมเบิ่งมือหน่อยๆแหมดูดูค่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มือหน่อยๆกันแหม โอ้ยตากะสิลับแล้วค่ะ แม่หมอครับ
มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะคะ
แม่หมอครับแม่หมอครับ
หญ้าของเรานะคะ
แม่หมอครับ เฮ้ย เฮ้ย พ่อเปามาย่าง มาแล้วพ่อเปามาแล้วนี่นี่พ่อเปามาแล้ว เร็ว น้ำเม็ดมาพ่อเปาน้ำเม็ดไม่ผมเดี๋ยวนี้เลยน้ำเม็ดพี่สาย เออได้ยินบ่เสียงอ่ะ นี่เสียงพ่อเปาเอิญบ่นั่นพ่อเปาเอิญ อู้อู้เสียงตด พี่ปีเสียงพี่ปีอาบน้ำอยู่กำลังสีดังพุ่นนะดูดู ดูดูตามแล้วค่ะพ่อเปา เฮ้ย ไหนน้องเม็ดมาให้ผมแม่ กินอ้อยสบายใจเฉิมนะคะโอ้โห มีผายลมนิดๆมีผายลมนิดๆนะคะ ทำอะไร
ห่วงไหมจับ
หืม
เดี๋ยวมันจิ้มห่วง เอานั่งลงดิ นั่งลงกันนั่งลง
ปวดแขนนิดๆโอ้โห
นั่งลง
สวัสดีคร
นั่งลงนั่งลงนั่งลงั
บ
นั่งลงดิ
นั่งเรื่องนั่งเรื่อง
นั่งดีนั่งดี
เอ๋สั่งได้ครับสั่งได้ นี่คักเนาะคุณน่ะ คุณน่ะ โอ้ยทำไมมอมแมมจังเลยนี่
น้ำว่าจับจับแบบน้ำบ่อ๋อสูงสูง
ปวดหัวนิดนึงแหละค่ะโต๊ะกับหอนอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ถึงว่าไข้
วันนี้น้องๆของเรามา
ชิโนแวคนั่นแหละ
แต่ว่าน้องๆช้างมาสองเชือกค่ะ บอกให้ไปลงน้ำเขากับว่าไปดอกพ่อใหญ่สิ
เอา
ไปลงใส่
เออ
เขาอยู่เหนือสวนสัตว์ตอนนี้
เออ
เขาจะมาจีบเขาอยู่สวนสัตว์
โอ้ กินดี
ป้อนผมไม่ดีแน่พ่อเปา พี่ปี
สาวปีใหม่มาข้าน้องเรียนดิ
ไปบ่ล่ะ ฮะ
พี่ พี่ปีมาเล่นน้ำผมแน่
ไป รถมาว่ะ เว้ยเอารถกลับบ้านนี่ล่ะรถ รถเจ้นี่ล่ะรถข่อยบ่มีรถ
นั่งลง
ข่อยมันบ่คือขี้ยาก
นั่งลง
รถห่าง
นั่งดีดิเอ
<laughs> สั่งได้ครับมีนมเม็ดที่ไหนสั่งได้ที่นั่นนะครับ
อ
ไปลงฉีดน้ำเขาก่อน
นอนลง เออ
โอ้โห สั่งนอนเป็นนอนสั่งนั่งเป็นนั่งนะคะ
รับตา
รับตาพร้อมดิ <laughs> รับตาบังวิ่ง
ตา
<laughs> รับตาบังเอ้าพ่อเปา <laughs> พ่อเปาสิกอมนอนดิเนี่ย
นอนลงดี
เออลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ย อือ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 เอามาแล้วแล้วเน่
เอาสูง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 
ถ้านั่งพับเพียบนะคะโอ้โหเรียบร้อยมากเลยนะคะ <laughs> เรียบร้อยมาก โอ้โห
เอา
หันหน้ามาเร็ว
โอ้ยเสียงตีนแม่เจ็บเจ็บเจ็บเลย
ตาก็จะรับแล้วค่ะ
ขานี่สอดก่อน
นั่งพับเพียบตัวแตกค่ะเนาะ
เอาแบบนี้ เออ
โอ้ ทรงตัวไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้ ทรงตัวไม่อยู่ครับ
หยุดทรงไม่อยู่แล้วนอนก่อนนิ่งบอก
<laughs>
ผมขอนอนก่อนพ่อเบิ่ง
เดี๋ยวผมจะนอนตรงนี้เลยนะพ่อนะผมจะนอนอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับ
ขนาดนอนยังเลย เอาขั้นมาขั้นมา ขั้นมาก่อนขั้นมา
ขั้นขั้นลูกขั้น้
โอ ยกูชื่อแล้ว
ขั้นแบบใดครับ
นักดาก
<laughs>
บ่อยเดี๋ยว โอ้ย บอกอยู่ มันเป็นกับบอกอยู่ใจเย็นเอาสู
นี่
ครับไปเลย
นี่ คร
ครับไปเลยั
บโอ้ อุ้ยแม่ว่าบาดมิ่งก็จังเว่าง่ายแท้มิ่งเอามาให้แม่ซิมึงเป็นยังไง นั่นอีกแล้ว
ตื่นเร็วเลย
อีกแล้วสาวฟ้าใส <laughs> สาวฟ้าใสอันไอ
คึกมาก
สาวฟ้าใสคึกมากเลยค่ะได้ยินเสียงรถไถ
เงิน ออกแป๊บเอาอย่างนี้คุณแมว ของนิดหน่อยยังไม่กินมือเจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสื้อซาพ่อเปาหนีลีล่า
อุ้ย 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 ทำโทษกันไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
อืม มาให้เพิ่นกินเลย
ไม่กินไม่กินไม่กินแล้ว
ช่างหน่อย
ทำโทษแล้ว
มันเติมเงินให้ ให้ลุงเมฆแน่เด้อ
เอี่ยง
เดี๋ยวหาเนี่ยหมูม่วงเหมือนใคร
วันนี้นะคะญาติของเรานะคะคนน้อยใจดีสามพัก
ไปมิ่งเบิง
อู้สิเรียนกวน พูดเนี่ย
<laughs> บ่ป่วนดอก
เรียนกวนมาทั้งหมดเลยรัก
เออสิได้คึกคักเนาะมีสีสันเนาะแม่นบ่มิ่ง
สิไปเหยียบต้นไม้เพิ่น
กินนมต่อดีกว่า
เอา กินนมแล้ว เอาเต้าแล้วเอาหมอต่อปะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ลากันแล้วครับสวัสดีครับ